จะมาปล่อยสกุชชี่ค่ะ มีจำนวนเท่านี้นะคะจำกัดนะคะ เดี๋ยวมาดูเซตละ3 บาทกันก่อนเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ3อันนี้3 บาทนะคะเดี๋ยวดูอันแรกค่ะ อันนี้มีแพ็กเกจให้นะคะ เป็นซอสราดนะคะ แป๊บนึงนะคะกล้องไม่โฟกัสค่ะ นี่นะคะเป็นแบบนี้ มีราดซอสให้นะคะ สโลนิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีตำหนินะคะ เลยขาย3 บาทนะคะ พร้อมแพ็กเกจให้ค่ะ เดี๋ยวมานะคะเป็น homemade นะคะทำเองค่ะ อันนี้เป็นไอติมนะคะ มีรอยแตกนิดนึงนะคะ3 บาทค่ะ ต่อมานะคะโดนัทนะคะ อันนี้ขอคนรับตำหนิได้นะคะ ราคา3 บาททั้งหมดขอคนรับตำหนิได้นะคะ ตำหนิก็เท่าที่เห็นนะคะ นี่ อันนี้ซอสราดหาย3 บาทนะคะ นี่รอยแตก ต่อมาดูชิ้นละ5 บาทกันเลยค่ะ นี่ค่ะชิ้นละ5 บาทมีชิ้นเดียวนะคะตำหนิมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ลดให้นะ ซื้อมา40แต่มันมีตำหนิอยู่แล้วก็เลยลดให้เพราะว่ากลัวไม่มีคนซื้อ เหลือ5 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ราคา10 บาทค่ะ สำหรับ10 บาทนะคะ ก็มีอยู่3ชิ้นเท่านั้นนะคะ มีบันเมลอนนะคะ แพ็กเกจนะคะยับ ลดให้เพราะว่าแพ็กเกจนะ ลดให้เพราะว่าแพ็กเกจยับ แต่ปกติกะว่าจะไม่ลดแล้วนะ ที่เหลือก็ไม่มีตำหนิเลยนะ มีตำหนิก็แค่แพ็กเกจยับเฉยๆ10 บาทนะ อันนี้ก็10 บาท ที่เหลือไม่มีอะไรหลุดเลยนะคะ ยกเว้นรอยแตกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแค่ไม่ได้แตกแค่สีลอกนะ แต่ตรงนี้มันขาดเลย ขาดไม่เยอะนะคะ ขาดนิดเดียว เป็นปังปอนนะ ที่เหลือก็ไม่มีตำหนิแล้วนะคะ ยกเว้นตรงนั้น ตรงข้างบน ดูความสโลว์นะคะ ต่อมานะคะเป็นโดนัทนะคะ เกล็ดลอกนะคะเลย ตำหนิสโลนะคะ มีเป็นพวงกุญแจนะคะ ต่อมา15 บาทค่ะ15 บาทมี2 ชิ้นนะคะ เป็นพี่แมวนะคะ ไม่มีแพ็กเกจให้นะ แพ็กเกจยับแพ็กเกจหายนะคะ ไม่เป็นเดี๋ยวเราจะใส่ถุงไอ้นี่ไปให้นะ ถุง ใส่กับข้าวนะคะ เพราะว่าถุงแพ็กเกจนี่ ที่เราไว้สำหรับห่อสกุชชี่เนี่ยมันหมดแล้ว นี่นะคะ15 บาท อันนี้นะคะแพ็กเกจอยู่ครบนะคะ นุ่มนะคะสโลนิดนึงนะคะ แต่ว่ามีเกล็ดหลุดนะคะ ต่อมาชิ้นละ20ค่ะ ค่ะ20ก็มีอยู่2ชิ้นนะคะ เป็นปังคิตตี้นะคะสโลนะคะ ตำหนินะคะหน้าลอกค่ะ ที่เหลือก็ไม่มีแล้ว แต่สโลมากเลย อันนี้นะคะเป็นปังปอนนะคะนูเทลล่า ราดซอสนะคะสโลนิดนึงนะคะ นุ่มมากเลยนะคะ ที่ลดให้เพราะว่าแพ็กเกจหายนะคะ แล้วก็ไม่มีแพ็กเกจใส่นะคะ เป็นพวงกุญแจนะคะ ต่อมานะคะ25ค่ะ ค่ะ25ก็เป็นกล้วยยืดนะคะ25 บาทเท่านั้น ไม่มีตำหนินะคะแพ็กเกจยับ เท่านั้น กล้องจะโฟกัสหน่อย แพ็กเกจยับเท่านั้น ที่เหลือก็ไม่มีตำหนิ ไม่เลอะด้วย นี่นะ ดูไม่มีตำหนิ ยังเขียวชะอึงอยู่ อันนี้ก็ยังส้มอยู่ไม่มีตำหนิ ขาย25 บาทเท่านั้น ช่วงนี้เซลล์สโลด้วยนะดู ยืดได้นะคะ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ยังสโลอยู่เหมือนเดิม นะคะ มีแค่แพ็กเกจยับแค่นี้เอง ต่อมา30ค่ะ30ก็มีเยอะมากเลยนะเท่านี้อ่ะเดี๋ยวไปดูชิ้นแรก ชิ้นแรกนะคะ เป็น แก้มชมพูกูเดทามานะคะสโลค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ นุ่มมากเลย ชิ้นที่2ค่ะ เป็น โดนัทคิตตี้นะคะสโลนิดนึงนะคะ มีลายเส้นตรงนี้นะคะ เห็นไหม ต่อมานะคะ เป็นบันชมพูนะคะสโล ไม่มีตำหนิค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเบอร์เกอร์นะคะสโลเหมือนกันค่ะ อ๋อใช่ อันไหนที่ไม่มีถุงก็ถือว่าไม่มีแพ็กเกจนะคะ แต่แพ็คให้ทุกอันนะ อันนี้นะคะ แพ็กเกจมันกล่อง นี่นะ เกล็ดลอกนะคะ แต่ slow นะ เรามีเบอร์เกอร์เยอะมากเลยนะสกุชชี่ นี่นะคะ เป็นกล่องนะคะ เป็นทั้งกล่อง ต่อมานะคะ เป็นปังแผ่นกูเดทามะนะคะ เราไม่รู้นะใช่กูเดทามะหรือเปล่าทางร้านบอกว่าเป็นกูเดทามะ ไม่ค่อยจะโลนะคะ ต่อมานะคะ แก้ม บันแก้มยิ้มนะคะ slow นะคะ30 บาทค่ะ อันนี้นะคะเป็นปังปอนนะคะราดซอสนะคะ slow นะคะ แต่ไม่ถึงกับ slow มากนะคะ30 บาทค่ะ แมวนะคะไม่มีตำหนิ นะคะ slow นิดๆนะคะ30ค่ะ แพ็กเกจยังอยู่นะคะ อันนี้นะคะเป็นปังปอนชาเขียวนะคะราดซอสนะคะ ไม่ slow นะคะ30ค่ะไม่มีตำหนิ ไอติมนะคะเพิ่งรับมาใหม่นะคะ slow นะคะ อันนี้ล็อตนี้ slow นะคะ ไอติมนิ่มด้วย ล็อตที่แล้วจะแข็งนะคะ ไอติมแล้วก็ไม่ slow นะคะ30ค่ะ ก็ทั้งหมดนี่นะคะ ราคานี่ก็ถูกเวอร์ๆเลยค่ะ โดยเฉพาะกล้วยยืดนี่ ขาดทุนจริงๆเลยนะคะ กล้วยยืดนี่มิวซื้อมา180กว่าๆนะ195แล้วมิวมาขาย25นี่ ถือว่าทุนเวอร์ๆเลยนะ ทุนของผู้ซื้อนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย